คือไม่ทันข้ามวันเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมเมื่อวานเราเห็นภาพของคุณเดชอิศขาวทอง ยิ้มระรื่นเลยในชุดขาวนะเตรียมตัวที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์แล้วก็นายชัยชนะเดชเดโชก็หน้าตามีความสุขสดชื่นเบิกบานกับการเป็นเสนาบดีครั้งแรกในชีวิต นะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิศก็มีความสุขเพราะอะไรเพราะว่าได้ up level ว่ากันอย่างนั้นนะ up level อัปเกรดจากรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขซึ่งอาจจะไม่ถนัดนะ ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่ทันข้ามวันนะฮะ ข่าวของดร.เอประกาศจะลาออกจากพรรคแล้วก็นัดนักข่าวว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันนี้ 10 โมงเช้าจะแถลงข่าวจะไป กราบลาพระแม่ธรณีบีบมวยผมซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเคารพนับถือแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของพรรคด้วยเขาบอกว่าจะไปกราบลาเป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วก็มีการแถลงข่าวกัน